พอเราเลเวล 13 14 นะครับ ใครที่ทำ quest อยู่ตลอดเนาะ จะมี quest สร้างฐานลับมานะครับ ฐานทัพลับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถสร้างได้นะครับ เพราะว่าฐานทัพลับเนี่ยนะครับ จะสร้างได้ตอนเลเวล 15 เราแตะตรงเลเวลเห็นไหม ปลดล็อกเมื่อเลเวล 15 นะครับ ฐานลับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรด ให้เลเวล 15 กัน เอาอันที่ถูกๆ 15 ละ นี่เราก็ปลดล็อกฐานลับแล้วนะครับ ราคา 10,000 นะครับ ใช้ไฟ 2 น้ำ 2 ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ นี่ก็จะเป็น quest ฐานทัพลับเนาะ เราสามารถสร้างได้ตอนเลเวล 15 นะครับ